สวัสดีครับผมเนโอเอวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ 10 อันดับเกมผีเล่นกับเพื่อนรวมเกมยอดนิยมบนมือถือและ PC ในบรรดาเกมผีที่เราเลือกมาแนะนำในวันนี้จะเน้นจุดเด่น ในส่วนของเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้บางเกมอาจจะมีโหมด เฉพาะสำหรับการเล่นร่วมกับเพื่อนที่เกมเมอร์หลายคนอาจจะไม่ทราบกันมาก่อน และบางเกมอาจจะเป็นเกมที่ผู้เล่นต้องแบ่งส่วนกันเล่นเพื่อให้เกมจบจะมีเกมไหนที่น่ากลัวสมใจบ้างมาดูกันครับ อันดับที่ 10 เกม Dead by Daylight ทั้งน่ากลัวและชวนหัวร้อนเกมสยองขวัญที่สนุกมากถ้ามีเพื่อนเล่น หากพูดถึงเกมผีที่สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ชื่อแรกที่หลายๆ คนคิดถึง ก็คงจะไม่พ้น Dead by Daylight กันอย่างแน่นอน โดยเกมนี้เป็นเกม Survivor ที่แบ่งฝ่ายระหว่างผู้ล่ากับผู้ถูกล่าอย่างชัดเจน โดยฝั่งผู้ถูกล่าผู้เล่นสามารถรวมทีมกับเพื่อนได้ 4 คน โดยผู้เล่นแต่ละคนสามารถเลือกตัวละครที่มีความสามารถที่แตกต่างกันได้ภายในเกมฝ่ายผู้ถูกล่าจะต้องร่วมมือกันช่วยซ่อมอุปกรณ์เพื่อให้ประตูเปิดโดยระหว่างนั้น ต้องคอยหลบฝ่ายผู้ล่าที่มีทั้งผีและฆาตกรชื่อดังมากมาย ซึ่งเกมนี้นอกจากจะน่ากลัวแล้ว ยังชวนหัวร้อนและขำขันไปกับ บอกการหลบหนีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราคุยไปเล่นไปกับเพื่อนผ่านโปรแกรมสนทนาต่างๆ อันดับที่ 9 เกม Specimen Zero ร่วมไขปริศนาในโรงพยาบาลร้างที่มีสัตว์ประหลาดลึกลับคอยไล่ล่า สำหรับเกมนี้คุณจะได้รับบทบาท เป็นตัวละครที่ถูกลักพามายังโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ร่วมกับคนแปลกหน้ากลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เคยเจอมาก่อนอย่างไรก็ตาม เนื่องจากสถานการณ์ที่แปลกประหลาดทำให้ทุกคนต้องช่วยกันหาทางออกจากโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ และต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดปริศนาที่ออกมาไล่ล่า โดยผู้เล่นทุกคนต้องออกสำรวจโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นห้องทดลอง หรือห้องผ่าตัดเพื่อร่วมกันไขปริศนาการลักพาตัวและตามหาไอเทมต่างๆ ภายในด่านสำหรับต่อสู้กับสัตว์ประหลาด อันดับที่ 8 In Silence เอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดเรกด้วยการใช้เสียงให้น้อยที่สุด In Silence เป็นหนึ่งในเกมสไตล์ Dead by Daylight ที่มาในรูปแบบของเกม Survivor Horror ด้วยการเอาชีวิตรอดและการหาทางหลบหนีอย่างไรก็ตามเกมนี้รองรับผู้เล่นสูงสุด 6 คน ซึ่ง5ผู้เล่นจะได้รับบทบาท เป็นนักท่องเที่ยวที่มีแตกต่างกันในการเอาชีวิตรอดและอีกหนึ่งผู้เล่นจะได้รับบทบาท เป็นบริษัทประหลาดที่มีสายตาไม่ดีแต่มีประสาทสัมผัสการรับเสียง ที่ดีมากทำให้เกมนี้ต้องใช้เสียงให้น้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม โดยผู้เล่นสามารถเอาชนะได้ด้วยการฆ่าสัตว์ประหลาดหรือการซ่อมอนทันแล้วหลบหนีครับ อันดับที่ 7 เกม Identity V การหนีตายของเหล่าตุ๊กตาที่แอบแฝงไปด้วยเบื้องหลังอันแสนเศร้า หากมองเกมนี้เพียงผิวเผินหลายคนน่าจะคิดว่าเกมนี้ก็เป็นเกม Survivor ที่มีการแบ่งฝั่งระหว่างผู้ล่ากับผู้ถูกล่าคล้ายเกมอื่นๆ ตัวละครทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ถูกล่าหรือฝั่งผีที่เป็นผู้ล่าจะถูกออกแบบมาให้อยู่ในรูปแบบคล้ายตุ๊กตาทำให้เกมนี้ดูมีความน่ากลัวน้อยลงไปมากๆ แต่หากเล่นเกมนี้ไปนานๆเสียง และบรรยากาศก็ชวนให้ผู้เล่นสะดุ้งได้เสมออีกทั้งตัวละครภายในเกมยังล้วนมีเบื้องหลังที่แสนเศร้าวิปลาสและชวนหดหู่มากๆเกมหนึ่งเลยครับ อันดับที่ 6 เกม Friday the 13th The Game จากภาพยนตร์สุดคลาสสิกสู่เกมหนีตาย ที่ให้บรรยากาศที่คุ้นเคย ใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์คลาสสิกชุดศุกร์ 13 น่าจะชื่นชอบเกมนี้กันไม่มากก็น้อย เพราะตัวเกมถ่ายทอดบรรยากาศ จากในภาพยนตร์ออกมาได้อรรถรสมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากต่างๆ ตัวละคร หรือแม้แต่วิธีการสังหาร ซึ่งเกมนี้จะมีวิธีการเล่นคล้ายกับเกม Dead by Daylight แต่บรรยากาศในเกม จะมีความคลาสสิกเหมือนกับภาพยนตร์มากกว่าใครที่เคยหวาดกลัวภาพยนตร์ ชุดนี้ลองร่วมทีมกับเพื่อนแล้ว มาหาทางเอาชีวิตรอดภายในเกมนี้ดูครับ อันดับที่ 5 เกม DC กหกให้แนบเนียนแล้ว ค่อยๆ ลอบกินเลือดเพื่อกำจัดเพื่อนทีละคน เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญที่จะเปิดประสบการณ์การเล่นเกมที่แตกต่างออกไปโดยเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ถึง 6 คนแต่ 2 ใน 4 จะเป็นผู้ติดเชื้อเกม จะสุ่มตัวละครมาให้เราเล่นทุกครั้ง โดยฝ่ายที่ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อต้องหาทางเอาตัวรอดไปห้องต่อๆไปให้ได้ ในขณะที่ผู้ติดเชื้อต้องหาวิธีกินเลือดเพื่อที่จะกลายร่าง และสังหารเพื่อนที่เหลือให้หมด หัวใจสำคัญของเกมนี้คือการจดจำใบหน้าตัวละคร และการฟังเสียง เพราะเสียงในเกมจะเป็นการแจ้งเตือนสัญญาณของความสยองได้เป็นอย่างดีเลยครับ อันดับที่ 4 เกม Evil Dead The Game ด้วยระบบ 4 ต่อ 1 จากแฟรนไชส์หนังสยองขวัญชื่อดัง Evil Dead The Game เป็นเกมที่สร้างจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังอย่าง Evil Dead ซึ่งเป็นเกม Co-op 4 คนที่ทำออกมาในรูปแบบของเกมแนว Survival Horror และ PvP 4v1 โดยที่ผู้เล่น 4 คนจะรับบทบาท เป็นตัวละครจากจักรวาล Evil Dead ที่มีสกิลและอาวุธที่แตกต่างกันส่วนอีกหนึ่งผู้เล่นที่เหลือจะได้รับพลังเพื่อควบคุมเหล่าปีศาจเพื่อตามล่าผู้รอดชีวิต 4 คนโดย gameplay หลักของเกมคือการ PvP ระหว่างฝั่งปีศาจและฝั่งมนุษย์ ด้วยภาพกราฟิก และระบบฟิสิกส์ที่มีความสมจริงมีเลือดสาดและบรรยากาศตามแบบฉบับภาพยนตร์ครับ อันดับที่ 3 เกม The Dark Pictures Anthology House of Ashes เนื้อเรื่องโดดเด่น เพิ่มความเร้าใจฉากสยองขวัญที่ยังคงความน่ากลัว การกลับมาอีกครั้งของเกมสยองขวัญ แฟรนไชส์ The Dark Pictures Anthology ที่ได้รับความนิยมจากระบบ Butterfly Effect และการดำเนินเรื่องราวที่เหมือนกับรับชมภาพยนตร์ ซึ่งระบบการเล่นในภาคนี้ยังคงรูปแบบเดิมเอาไว้แต่มีเรื่องราวที่ระทึกขวัญกว่าภาคก่อนๆ เนื่องจากผู้เล่นจะได้รับบทบาท เป็นทหารอเมริกันที่ต้องเข้าไปสำรวจคลังอาวุธลับใต้ดินของอิรักแต่กลับต้องพบกับวิหารซูเมเรียนและสิ่งมีชีวิตปริศนาที่รอคอยพวกเขาอยู่ ซึ่งระบบ Co-op ของเกมนี้ผู้เล่นแต่ละคน จะได้รับบทบาทตัวละครเพื่อเล่นไปในสถานการณ์ที่แตกต่างกันครับ บอ อันดับที่ 2 เกม For One สวมบทบาทนักโบราณคดีสำรวจสุสานมีหลายรูปแบบให้เลือกเล่น ร่วมสำรวจสุสานอียิปต์โบราณกับเพื่อนของคุณใน For One เกม ที่จะพาผู้เล่นดำเนินเรื่องราวผ่านประวัติศาสตร์สุสานนักรบเมเจที่ถูกคำสาปความตาย และทำให้เขามีชีวิตเป็นอมตะโดยผู้เล่นจะได้รับบทบาท เป็นนักโบราณคดีที่ต้องเข้าไปสำรวจสุสานหลังจากพบภาพถ่ายสุสานจากดาวเทียม ซึ่ง gameplay ของเกมมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเล่นไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มกันออกสำรวจสุสานและตามหาสมบัติ หรือการแบ่งทีมออกเป็นผู้เล่นฝ่ายสำรวจ และผู้เล่นฝ่ายข้อมูลที่อยู่ในเต็นท์เพื่อทำการบอกข้อมูลการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติครับ อันดับที่ 1 เกม Phasmophobia ร่วมรับบทเป็นนักล่าท้าผีสำรวจเรื่องราวแปลกประหลาดตามบ้านร้าง เป็นอีกหนึ่งเกมผีที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในขณะนี้สำหรับ Phasmophobia เกมที่ผู้เล่นจะต้องร่วมทีมกันและรับบทเป็นกลุ่มคนที่มาล่าท้าผีตามบ้านร้างต่างๆ โดยภายในเกมเราจะได้รับภารกิจไปสำรวจตามบ้านร้าง โดยเราต้องทำการระบุให้ได้ว่าสิ่งที่เราเจอในบ้านหลังนั้นคือผีชนิดไหน ซึ่งก่อนการสำรวจต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ล่าผีต่างงอไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายติดวิญญาณเครื่องรับสัญญาณไม้กางเขน และอื่นๆ อีกมากมาย สิ่งสำคัญ ภายในเกมคือผู้เล่นต้องร่วมมือกันสำรวจความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้านรวบรวมหลักฐานและถ่ายรูปผีเพื่อเป็นการยืนยันให้ได้ โดยที่ผู้เล่นเองจะต้องไม่ถูกผีร้ายจัดการเสียก่อนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับเกมผีเล่นกับเพื่อนรวมเกมยอดนิยมบนมือถือ และ PC ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ